มาดูข่าวประจำรายการวันนี้ครับ แน่นอน เราจะเก็บหัวข้อข่าวหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งเช้าวันนี้ คือเช้าวันพฤหัส แล้วก็จะดูการเคลื่อนตัวของ เหตุการณ์ แต่ท่านเชื่อไหมครับว่าเดี๋ยวนี้นะฮะ หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์นี่ ดูได้แต่เฉพาะเหตุการณ์เมื่อวานนี้ เหตุการณ์วันนี้ดูไม่ทัน ก็เหตุการณ์เมื่อวานนี้ ปรากฏว่ายังดูไม่ทันเลย เนื่องจากว่ากระบวนการ จัดพิมพ์นี่ มันต้อง บางทีเขาก็ปิด เขาเรียกปิดหน้าไวไป ดังนั้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้บางทีดูแล้วเขินๆครับ ผมให้ดูมติชนก่อนก็แล้วกัน <coughs> ข่าวไอซ์ถูกศาลจำคุก6 เดือนเนี่ยอันเนี้ยทุกฉบับลงหมดลงทัน เพราะเกิดในช่วงเช้า แต่พอบ่ายปั๊บลงไม่ทันแล้ว สภาล่ม <laughs> ข่าวไอซ์ลักชนก ถูกศาลสั่งจำคุก6 ปี เดี๋ยวขอโทษนะ6 ปีนะไม่ใช่6 เดือนนะ ลงหมดทุกฉบับ แต่มติชนเช้าวันนี้เศรษฐาลั่นรัฐบาลปึก ยังไม่คิดปรับคณะรัฐมนตรี แม่ ผมก็อุตส่าห์เอาใจช่วยนะ ว่า เป็นกำลังใจให้เพราะรัฐบาลมีเสถียรภาพแล้ว ก็จะทำงานตามเป้าหมายเพื่อประชาชนได้เต็มที่ไหนได้ สภาล่มซะแล้ว <laughs> เปิดวันแรกไปแล้วครับ สภาล่มฉลองเปิดสมัยประชุมหลังรัฐบาลจ้อง ปัดตกข้อบังคับก้าวไกล ปรากฏว่า ก้าวไกลเขาเสนอข้อบังคับสภาใหม่ แล้วก็ แน่นอน โดยปกติฝ่ายค้านเสนออะไรนั้นรัฐบาลเขาจะไม่เห็นชอบด้วย อันนี้เป็นหลักการเลยนะ ส่วนใหญ่เขาจะเสนอ แบบเดียวกันถ้าเป็นกฎหมายก็กฎหมายแบบเดียวกันประกบ ถ้าจะเห็นด้วย กับฝ่ายค้าน ก็จะแก้นิดนิดหน่อยหน่อย อันนี้มันเป็นแบบฉบับครับของสภาผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องทำอย่างนั้น แต่อันนี้คงจะแตกต่างกันเยอะ อ้าวนี่ก็ standard ลงด้วยเมื่อกี้ เนชั่น เสร็จแล้ว ปรากฏว่า ว่าใครไม่ได้ครับต้องว่ารัฐบาล จำนวนสส ที่โหวตกัน228ไม่เห็นชอบ กับข้อบังคับของก้าวไกลนั้นเนี่ย เป็นเสียงข้างมากใช่แต่ไม่ถึงครึ่ง เห็นไหมฮะ แสดงว่าสสก้าวไกล เขาไม่แสดงตัวไม่ใช่งดออกเสียงนะไม่แสดงตัว ว่าเขาไม่ได้ครับ นี่ล่ะ ความพร้อมของรัฐบาล เป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลอันนี้ไม่ต้องว่ากัน องค์ประชุม แต่ถ้าจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นเศรษฐาลั่นรัฐบาลปึก มีเสถียรภาพ ไม่จริงใช่ไหม ไม่ครับมันเป็นเทคนิค เป็นเทคนิค มาดูข่าวต่อไปครับ <coughs> ข่าวสดลงข่าวไอซ์เหมือนกัน นะฮะ ส่วนเรื่องสมรักคำสิงห์นี่ผม ไม่เสียเวลาคุยนะครับ เป็นข่าวตลาดที่เพื่อนๆอาจจะใครชอบก็ไปตามดู และอีกอย่างหนึ่งผมว่าสมรักนี่มันเอาเดตแล้วอะ แล้วก็เราไม่มีมูลค่าทางการเมืองในการที่จะเอามาใช้วิเคราะห์อะไรได้แล้วนะครับ ปล่อยไป ข่าว ไทยรัฐ ลงข่าว ให้พื้นที่พอสมควรนะครับ คุก6 ปีไอซ์รักชนก และที่สำคัญคือพิธา ไปร่วมดูด้วยไปร่วมให้กำลังใจด้วยครับ หัวหน้าชัยคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนไปอยู่แล้ว คุณพิธาไปด้วย ทีนี้พิธาเขาไปร่วมให้กำลังใจกับ คุณสส รักชนกด้วย นะครับ ก็เลยทำให้เป็นข่าว สำคัญขึ้นมา ถ้าเรามาดูข่าวแบบ ฝ่าย ติ่งวัง เขาลงข่าวเต็มๆเลยอันนี้แนวหน้าเห็นไหมฮะ แนวหน้า ล่อจะครึ่งหน้าเลย ผิด112พรบคอมไม่รอลงอาญาคุก6 ปีรักชนก แล้วก็เป็นรูปอีกต่างหาก พื้นที่ให้เต็มที่ สยามรัฐเช่นเดียวกัน ให้เต็มที่ครับมีทั้งรูป แล้วก็เป็นข่าว ผู้จัดการตัดสินจำคุกไอ้6 ปี แม่คราวนี้ น้องไอ้ ดังเลยครับ แต่ว่าดังแบบนี้ ถ้าไม่ใช่112ก็คราวหน้าเลือกตั้งคงได้แต่ถ้าถูกตัดสิทธิ์เสียแล้วก็ เสร็จเลย ผู้จัดการเห็นไหมฮะไทยโพสต์เอากลางหน้าเลย นี่แหละติ่งหวังของแท้ต้องเป็นอย่างนี้ แต่ไทยโพสต์นี่ ยังตามจิกทักษิณไม่เลิก ถ้าใครจะคาดหวังว่า ให้ไทยโพสต์เปลี่ยนนิสัย กลับมาสู่การรักความจริงรักความเป็นธรรมแล้วก็ อย่าไปหวังอะไรกับแก <laughs> น้ำท่วมหลังเป็ดก่อนค่อยว่ากัน แต่ทั้งหมดนี้ ผมอยากจะ นำบางเรื่องมาให้ท่านดูหน่อย คือเห็น การกระทำของวังในเรื่องอื่นๆนะ ไม่ใช่เรื่องคำสั่ง หรือว่าทางตรงหรือทางอ้อมเกี่ยวกับเรื่อง ศาลต้องตัดสินเช่นนี้ โทษ112เนี่ย เช่น ในหลวงเสด็จไปกับราชินี ที่ภูเก็ต ผมก็ว่าเป็นความพยายามของวังนะ ที่ต้องการจะสร้างภาพของรัชกาลที่10ให้ซอฟต์ ให้เห็นว่า เป็นภาพที่น่ารัก หรือการเสด็จไปชม bird แบบ bird เนี่ยนะฮะ ใส่เสื้อแม่แบบวัยรุ่นเลยเนี่ย ภาพอย่างนั้นดีครับ แต่ผมสังเกตเห็นมากว่าที่ภูเก็ตนี่ ท่านทรงกางเกงขาสั้นเลยนะ ไปให้กำลังใจคุณไอซ์ แข่งเรือใบซ้อมเรือใบ ภาพอันนั้นผมได้เอามาคุยกับท่านเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองครับ ว่าภาพเปลี่ยนพฤติกรรมร10ทำเซอร์ไพรส์ ผมกำลัง <coughs> เมื่อวันเสาร์เนี่ยผมพูดถึงเรื่อง นักเขียนศิลปินชาวรัสเซีย ที่เขาเขียนภาพเพื่อจะเปลี่ยนพฤติกรรมของสังคมเปลี่ยนทัศนะของสังคม มาประกบกัน ว่าภาพเนี่ยมันมีความหมาย นะครับ แล้วก็ตั้งเนี่ยครับ ส่องศิลปะสัจนิยมชมภาพร10เปลี่ยนความคิดคนไทยได้ไหม มีเพื่อนๆ <coughs> ผมถามคำถาม ตรงประเด็นเป๊ะเลย เพื่อนๆได้มีส่วนร่วม ทำให้รายการ Sunai TV สุนัยแฟนคลับนี่มีสีสัน ผมถามบอกท่านกับท่านว่าจับโหด112ทำภาพร10เสียหาย การใส่ขาสั้นเดินหาดทรายเปลี่ยนทัศนคติ ประชาชนใหม่ได้ไหม เพื่อนๆ เสียงข้างมาก 83% น่าจะตอบถูกนะผมใช้คำว่าน่าจะนะ เพราะว่ายังไม่สามารถสรุปได้แต่ผมว่าน่าจะใช่ เปลี่ยนไม่ได้ครับ เปลี่ยนภาพไม่ได้ อีก 12% บอกเปลี่ยนได้ อีก 5% บอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนเพราะภาพร10ดีอยู่แล้ว รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็คือ 17% ที่เห็นด้วยกับ การเปลี่ยนภาพหรืออะไรต่างๆของร10นะครับ นี่จาก 3,617 ท่านใน Sunai TV ในสุนัยแฟนคลับ 1,631 ท่าน 85% 10% และ 6% ตามลำดับ ที่ผมใช้คำว่าน่า จะเปลี่ยนไม่ได้เพราะอะไรครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เกิดมีการ ลงข่าว ทั่วโลกเลยครับ โอ้โหไวมาก แค่วันที่13พัว ที่ศาลอาญาเนี่ย ไปแล้วครับ รอยเตอร์ลงข่าว เห็นไหมครับ รอยเตอร์อันเดียวนี่ก็เท่ากับไปหมดทั่วโลกแล้วครับ รอยเตอร์ พาดหัวว่า Thai Parliamentarian Sentence คำพิพากษาลงโทษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะ ส่งเข้าคุก ในข้อหากล่าวให้ร้ายต่อ สถาบันกษัตริย์ ในเนื้อความคร่าวๆเนี่ยนะครับ รอยเตอร์บอกให้เห็นว่า กฎหมาย112ของไทยเป็นหนึ่งในกฎหมาย ที่เข้มงวดที่สุด ในโลก ใช่คนในโลกเลยนะ ใช้เอาผิดกับฝ่ายก้าว <coughs> ขอโทษ <coughs> ฝ่ายก้าวหน้าของประเทศซึ่งชนะการเลือกตั้ง จากการเป็นนักเคลื่อนไหวโทษสูงถึง15 ปี BBC ครับ <coughs> มาดู BBC Thai MP convicted for post มีการพิสูจน์แล้ว ว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โพสต์ข้อความโจมตีกษัตริย์ นะครับ ผมอาจจะไม่เอาข่าวทั้งหมดมารายงานท่านนะครับ อาจจะไม่มีอะไรพิเศษมากไปกว่านั้น เอากรอบสั้นๆบอกว่าสสไทยถูกจำคุกฐานหมิ่นสถาบันโทษสูงถึง6 ปี ซึ่งข้อกฎหมายนี้ถูกใช้อย่างมากเพื่อจัดการกับการประท้วงเมื่อปี 2563 ชัดเจนนะ สื่อต่างประเทศนี่เขาไม่ได้ลงแค่ครั้งเดียว วันนี้ ไอซ์รักชนก ถูกศาลลงโทษ112 6 ปีเขาบอกเป็นข้อหาที่ถูกใช้มาก ในปี 2563 ที่อายุธมาเป็นนายกรัฐมนตรี พอดูอย่างนี้แล้วเราก็พอจะเข้าใจได้ว่าโอ้ สงสัยจะยาก สงสัยจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ยากนุ่งกางเกงขาสั้นคงเปลี่ยนภาพลักษณ์ยาก อัลจาซีรา <coughs> ลง ภาพ คุณอมรัตน์คู่กับคุณนก รักชนกด้วยนะ <coughs> โทษครับ <coughs> ต้องขอโทษ ป่วยมา 2-3 วันแล้ว แต่ยังว่าแข็งใจ พอไหวก็ ทำหน้าที่ไปเรื่อยๆครับในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย อัลจาซีราบอกไทย MP sentence สสนะไทย MP ไทย Member of Parliament ถูกศาลตัดสินจำคุก16 ปี for insulting monarchy ฐานการวิจารณ์กษัตริย์ เช่นเดียวกันครับ The Guardian อ๋อ The Guardian บอกไทย MP given 6 year prison sentence ความหมายเหมือนกัน นะครับสส ได้รับโทษ6ปี นะครับคำพิพากษาของศาล ญี่ปุ่นนะ นิเคอิ เอเชีย Thailand Court Sentence ศาลไทยตัดสินคดีของ ก้าวไกลสสของพรรคก้าวไกล เข้าคุก for lese majesty สำหรับ การ หมิ่นบรมเดชานุภาพ ในนิเคอีนี่มีรูปของ พิธาไปด้วยเห็นไหมฮะไปให้กำลังใจ แน่นอนฮะพิธาก็เป็นตัวดึงดูดข่าว แน่ดีมาก มาเลเซียก็ไปแล้วมันเช่นเดียวกันครับ ของมาเลเซีย ไอ้ใกล้ๆไม่ต้องพูดละมันไปทั้งโลกแล้ว ทีนี้ประเด็นที่น่าคิดต่อไป การวิพากษ์วิจารณ์เรื่องอย่างนี้สื่อมักจะไม่วิพากษ์วิจารณ์เลย หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์อย่างที่ผมให้ท่านดู ไทยโพสต์แนวหน้าสยามรัฐลงข่าวใหญ่ แต่ การเสนอความเห็นประกอบ ไม่มีใครกล้าลงข่าว ยิ่งเป็นความเห็นโต้แย้งไม่มีใครกล้าลงข่าว เลยต้องอาศัยข่าวจาก Twitter หรือ X นะฮะ คนชื่อเดียวกับผมครับ คุณสุนัยผาสุข เขามีเกราะป้องกันคือก็เป็นตัวแทน Human Rights Watch ในเมืองไทย เขาบอกว่าหนึ่งในปัญหาของมาตรา 112 ที่ขัดกับหลักสากลคือ ไม่มีเหตุยกเว้นความผิด คือการหมิ่นประมาทเนี่ยต้องเข้าใจนิดหนึ่ง การหมิ่นประมาทโดยหลักการทั่วไปเนี่ยมันมีเหตุยกเว้นความผิดคือถ้าพูดเรื่องจริง เพื่อผลประโยชน์ของสาธารณะอันนี้ไม่ผิดหมิ่นประมาทหลักการทั่วไปเป็นอย่างนี้ แต่สำหรับ112นั้นยกไม่มีข้อยกเว้นเลย ผู้ถูกกล่าวหาไม่สามารถอ้างได้ว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์เพื่อประโยชน์สาธารณะ เป็นการติชมโดยสุจริต หรือเป็นกรณีที่พิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่วิจารณ์นั้นเป็นความจริง เอาล่ะครับนี่คือสิ่งที่คุณสุนัยผาสุข ให้ความเห็นนะครับ ทีนี้มันมีประเด็นเลยเกิดเกินไปกว่านั้นอีกมองไปข้างหน้าอีก คนที่เจอ112นี่พิธาด้วยนะ ส่วนจะตัดสินเมื่อไหร่ไม่รู้ พิธาเจอ2คดีนะครับเรื่องถือหุ้นสื่อ กับเรื่องของ112พอดูอย่างนี้แล้วก็รู้สึกว่าจะรอดหรือพิธา บอกได้เลยนะครับ แต่ที่หนักไปกว่านั้นคือธนาธรก็เจอ112เรื่องคล้ายๆกับ คุณไอซ์รักชนก คือพูดถึงเรื่อง วัคซีนของพ่อ ในช่วงโควิดมันมีปัญหาเรื่องนี้จริงๆใครก็เห็นหมดครับ ว่าคุณประยุทธ์ พยายามจะผูกขาดวัคซีน ของ สยามไบโอไซเอนซ์ ที่เป็นวัคซีนของพ่อเนี่ย ด้วยเล็งผลเลิศว่า จะเอาวัคซีนตัวเนี้ย ไปรักดูแลคนไทยทั้งหมด ตอนนั้นเนี่ยประยุทธ์สมองมันสั้นก้านสมองมันสั้น อย่าว่าประยุทธ์เลยครับคนก็ไม่ค่อยมีความเข้าใจเท่าไหร่ ว่า ไอ้เชื้อโควิดนี่ มันเป็นเชื้อตัวใหม่และรุนแรง ดังนั้น ไอ้วัคซีนตัวเนี้ย มัน ของ อเมริกาเนี่ยที่ว่าเราเรียก SMAN นะฮะ มันประดิษฐ์ ตัวนี้ที่มีประสิทธิภาพเนี่ย มันพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง ของจีนยังเป็นวัคซีนเชื้อตาย แต่ของไฟเซอร์นี่มันอีกขั้นหนึ่งครับโอ้โห แล้วเราก็เห็นผลเนี่ยของจีนนี่ ติดกันงอมแงมที่ใช้ในประเทศไทย ในจีนเองก็ได้รับผลนะครับ จนกระทั่งไม่รู้จะอธิบายเรื่องนี้อย่างไรเลยบอกว่า วัคซีนจีนนี่ กันตายไม่ใช่กันติดครับ <laughs> แต่พอติดมากๆก็ตายครับตายเพราะไม่มีโรงพยาบาลไงธนาธรก็เจอคดีนี้อยู่และยังไม่เสร็จสิ้นการพิจารณา ปัญหามันทำให้เลยไปถึงว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ จะดำเนินการอย่างไงเพราะว่าธนาธร วิจารณ์ เรื่องของ วัคซีน ของบริษัท ของในหลวง ถ้าใครจะมาลงทุนกิจการแบบเดียวกันกับในหลวง จบลงไม่ได้ครับ เพราะถ้าลงแล้วแข่งไม่ได้ พูดปั๊บพลาดพลั้ง ผิดกฎหมายเลย อันนี้น่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับ และเรื่องของคุณลักษณกนี้ หนังสือพิมพ์อาจจะไม่ได้เก็บข่าวนี้ครับหนังสือพิมพ์ต่างประเทศ คุณลักษณก จะถูกอ้างว่า กระทำผิดตามกฎหมายศาลเลยต้องลงโทษ6 ปี สถานเบา กระทงละ3 ปีธรรมดาเขาต้องลง3 ปีถึง15 ปีนะครับ และคุณลักษณกไม่ได้สารภาพสู้คดี <coughs> ศาลอาจจะบอกว่า ฐานกรุณาแล้วนะเอาแค่3 ปี2กระทงเลย6 ปี และไม่อาจจะ ลดโทษให้ได้หรือรอลงอาญาได้ และคดีนี้ว่ายังไงครับ แม่ผมอยากให้ผู้สื่อข่าวเอา Sunai TV ไปออกหน่อยเพราะในประเทศไทยเขาไม่ลงนี่ มีช่องเดียวเนี่ยนะครับที่จะพูดเปรียบเทียบระหว่างคดีไอซ์ลักษณก กับเจ้า <coughs> ไบชินวัตรเนี่ยนะครับ ผิดเหมือนกันครับ แต่ไบชินวัตรยอมขายตัวแล้ว ศาลเลยบอกรอลงอาญาครับ <laughs> เพราะกลับตัวกลับใจ ดังนั้นถ้าเกิดไอ้รักชนกบอก ขอกลับตัวกลับใจนี่จะรอลงอาญาไหม ไม่แน่นะ แล้วแต่ศาล ผมว่าไอ้มาตรฐานอย่างเงี้ยครับ มันทำให้กระบวนการ ของเรามันแย่ นะครับ เอาละครับ ไหนๆก็ไหนๆมาดูความเห็นของ กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์ที่เขาถามถึงรัฐบาลหน่อย เขาถือว่าเอาเรื่องของสสไอซ์รักชนกนี่มาเป็นประเด็น ซึ่งผมเห็นด้วยนะ ที่จะต้องตั้งคำถามกับนายก และต้องตั้งคำถามกับสสด้วย อย่างที่ผมเรียนแล้วครับว่า ความไม่เป็นธรรม ในเมืองไทยเนี่ยมันมีอีกหลายๆเรื่อง ที่ขบวนประชาธิปไตยของประชาชนเนี่ย ต้องเกาะเกี่ยวกันให้ดีครับอย่าแตกแยกกันนี่พูดกันจังเลยนะผมก็พูดกับท่านเนี่ย วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอีกอันหนึ่งครับที่เราจะต้องส่งข่าวนี้ให้เพื่อนทุกคนได้ทราบให้เห็นใจ คุณรักชนกนะครับแล้วเราช่วยกันคิด แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม แถลงการบอกว่าความประหลาดและการตัดสินที่ไร้ขอบเขตจากสองกรณี คดีมาตรา112ที่ว่าสองกรณีนี้ไม่ใช่ ไบร์ทชินวัตรกับรักชนกนะ เดี๋ยวดูต่อไปคือกรณีของอติรุต ถูกศาลพิพากษาว่า มีความผิดตามมาตรา112จากเหตุตะโกนว่าไปไหนก็เป็นภาระ ใส่ขบวนเสด็จโดยศาลอ้างว่าเป็นการใส่ความว่าขบวนเสด็จทำให้เกิดความเดือดร้อนต่อประชาชน จึงลงโทษจำคุก3 ปี 2 เดือน คงจำได้นะครับคุณอติรุต หน้าตาอย่างนี้ครับ ที่ขบวนเสด็จผ่านก็ต้องบล็อกรถ ผู้คน ยืนอยู่ข้างถนนบล็อกรถ การจราจร เพื่อให้ท่านเสด็จโดยสะดวก คุณอติรุตบอกว่า ไปไหนก็เป็นภาระติดตาราง พวกเราขอตั้งคำถามว่าหากมีผู้คนที่รู้สึกเดือดร้อน จากการติดขบวนเสด็จ เรามีปัญหานี้มากเลยครับในประเทศไทยแล้วก็มี I.O. บ่อยมาก บอกว่าเดี๋ยวนี้ในหลวงไปไหนไม่มีการถนนไม่มีการปิดกั้นถนนแล้วซึ่งก็ไม่จริงนะถ้าที่ดูนะฮะ เขาบอกว่า <coughs> หากมีผู้คนที่รู้สึกเดือดร้อน จากการติดขบวนเสด็จการพูดความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจของผู้คน จะเป็นการใส่ความได้อย่างไร หากพวกเขารู้สึกว่าตัวเองได้รับผลกระทบจริงๆ ใครจะสามารถ <coughs> มาคิดแทน หรือตัดสินแทนผู้อื่นได้ว่าเขาไม่เดือดร้อน ไม่ได้รับผลกระทบ กรณีของไอซ์รักชนก ถูกศาลพิพากษาว่ามีความผิดตามมาตรา112เพราะรีทวิต2ทวิตโทษจำคุก6 ปี แค่รีทวิต ถึงจะเป็นข้อความที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่การรีทวิตก็ไม่ได้ยืน ยังความคิดอะไรต่อข้อความนั้น รีทวิตอาจจะเห็นด้วยหรือเห็นต่างก็ได้การที่ มันจะบ่งบอกอะไรได้ก็ขึ้นอยู่กับการตีความของแต่ละคนเพราะมันเป็นเพียงการรีทวิต ว่าจริงๆแล้วพูดไปก็เท่านั้นแหละครับ ธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะ เพราะอะไร คือพูดไปเขาก็ ศาลไม่ฟังอยู่แล้วแต่ว่าเป็นการแสดงความเห็นก็ดีไปอย่างครับ ทั้งนี้เมื่อดูจำนวนโทษของคดี112ก็ไม่ได้สัดส่วนกับคดีอาญาอื่นๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทย กี่ครั้งแล้ว ที่คดีอุกฉกรรจ์ต่อชีวิตหรือร่างกายได้รับการประกันตัวหรือกระทั่งมีโทษ ที่น้อยกว่าความผิดมาตรา112ที่ผู้ถูกดำเนินคดีเพียงแสดงความรู้ หรือ แม้แต่เพียงรีทวิต มันปกติจริงๆหรือ เห็นความผิดปกตินี้กันได้หรือยัง ผมว่าคนเห็นแล้วนะน้องๆเอ้ย คนก็เห็นแล้วล่ะแต่ว่ามีคนส่วนหนึ่งที่ไม่อยากเห็นนะ112มีปัญหาทั้งตัวบทและการบังคับใช้ สิ่งนี้แม้แต่นายกรัฐมนตรี ก่อนได้รับตำแหน่ง และพรรคเพื่อไทยก็ยืนยันเช่นกัน พวกเราไม่ได้ลืมว่าเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2566 คุณเศรษฐาเคยยืนยันว่า จะแก้ปัญหา 112 ให้เกิดความเป็นธรรม ตอนนี้ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่รัฐบาลจะเริ่มต้น กระบวนการนำมาตรา 112 สู่การพูดคุยในสภาได้สักที ก็ถือโอกาส เอาข้อความคิด ของน้องๆจากกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุม ในร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ส่งข่าวไปในประเทศไทยนะครับ ก็ให้พรรคเพื่อไทย และก็ท่านนายกได้รับทราบ อาจจะไม่ตอบคำถามนี้ทันทีแต่ต้องรับรู้ว่านี่คือปัญหาของสังคมไทย แล้วก็เกิดในสส อย่าไปคิดว่าดีแล้ว เจอกับก้าวไกลเลยดี นะ ไม่นานก็จะได้หายไปอีกคนหนึ่งอย่าไปคิดอย่างนั้นครับ คิดถึงหลักการความถูกต้อง